สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับลาวพัฒนานะคะ วันนี้อาจจะลงให้ช้าหน่อยอ่ะมาตามกันต่อนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของรอบที่แล้วเนาะของรอบที่แล้วนะคะ ซึ่งแอดให้เด่นที่ หนึ่ง แปด เก้า ไปนะคะ วิ่งรูดที่ แปด ผลที่ออก หก ตัวนะคะ ก็คือ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด หก นะคะ แปด สอง ล่างของ หก ตัวนะคะ อ่า ล่างของ หก ตัวเด่น แปด วิ่งรูดที่ แปด แปด สอง เข้าตรงๆตัวที่แอดเน้นเนาะ อ่า ยินดีกับพี่ๆทางสปปลาวด้วยนะคะ ส่วนล่างของ สี่ ตัวนะคะ ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ แอดหลุดไป ส่วนบนนะคะ ศูนย์ แปด หก นะคะ อ่า ดูไปเน้น แปด ห้า แปด เจ็ด มา แปด หก ตรงๆนะคะ อ่ะ ก็เข้าบนล่างไปนะคะสำหรับรูดที่ แปด เนาะ อ่ะ ตามกันต่อนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางลาวพัฒนาแอดลง สอง สูตรเลยนะ ในคลิปเดียวกัน ยังไงฝากรับชมคลิปแอดให้จบด้วยนะคะ พี่ๆจ๋า อ่ะ ไปกันต่อเนาะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเอาไว้สำหรับท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางด้วย เดี๋ยวแอดเอา ไอ ดี ไลน์ให้นะ อ่า เผื่อวันไหนไม่ได้ลงให้ ตอนแรกว่าจะไม่ได้ลงด้วยซ้ำนะวันนี้ อ่า เดี๋ยวนะ แป๊บนึงแอดเอา ไอ ดี ไลน์ก่อน อ่า สามารถเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็ส่งสติกเกอร์มาทักมา เดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีนึงนะ พี่ๆจ๋า อ่า แคปไว้ จดไว้ แคปไว้นะ สำหรับ ไอ ดี ไลน์ของแอดนะคะ ในกลุ่มให้แนวทางเลขทูปด้วยนะคะ แนวทางเลขทูปนี้มา อ่า เกือบทุกงวดเลยก็ว่าได้ ถ้าเว้นก็เว้นแค่แบบงวดสองงวดนะคะ สำหรับแนวทางเลขทูปนะ อ่ะ มากันต่อนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ มาดูตัวเด่นกันก่อนเลยสำหรับในของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวเราดูชุดนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูชุดตารางตัวเด่นนะคะ สำหรับชุดนี้เด่นที่แอดให้ไปแอดให้เด่นที่ ศูนย์ สอง สี่ นะคะ แอดให้วิ่งรูดที่ สี่ นะ พี่พี่จ๋าวิ่งรูดที่ สี่ นะคะ อ่ะ รูดที่ สี่ กันก่อน เดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ อ่ะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็ สี่เก้า นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวที่แอดเน้นสำหรับในชุดนี้นะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะ แต่ละคนแต่ละท่านชอบต่างสูตรกันออกไป ใครชอบเม็ดเดียวตามเม็ดเดียว ใครชอบชุดตารางตัวเด่นตามตารางตัวเด่นนะคะ หรือว่าจะนำไป พิจารณาเปรียบเทียบกันดูค่อยตามแอดนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะ แอดไม่รู้ล่วงหน้านะว่าจะมาตัวไหนนะคะ นำมาแบ่งปันนำไปพิจารณาดูนะคะ สำหรับรุ่นที่สี่นะคะ ตัวที่แอดเน้นแอดเน้นไปที่ สี่ศูนย์ สี่สอง นะคะ สี่สาม อ่าสายเบิ้ลอย่าลืม สี่สี่ นะ แล้วก็อ่า สี่แปด สี่เก้า นะคะ หากชื่นชอบเหมือนกันจดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อกับ อีกชุดหนึ่งนะ เดี๋ยวแอดยกให้ดูใกล้ๆก่อนจะได้แคปไว้นะคะ แอดจะไปชุดตารางตัวเด่นนะคะ นำไปพิจารณาดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปอีกชุดหนึ่งนะพี่ๆจ๋า เราไปอีกชุดหนึ่งแป๊บหนึ่งเนาะ ค่ะกล่องแอดกระโยกเยกพี่น้องเอ้ย สำหรับในชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูผลสรุปในชุดตารางตัวเด่นกันก่อนเลยแล้วกันเนาะค่อยไปดูอ่านแนวทางนะคะ แอดให้เด่นที่แปดกับหนึ่งไปเนาะผลที่ออกหกตัวก็คือ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด หก นะคะ แปดสองนะคะเด่นแปดมาแปดสองเข้าตรงๆเลยนะคะสำหรับล่างของหกตัวนะคะยินดีกับพี่ๆสปปลาวด้วยเนาะ บนนะคะอ่ะสี่ตัวศูนย์ศูนย์แอดหลุดไปเนาะบนศูนย์ แปด หกนะคะ ศูนย์ แปด หกดูมากลับหัวแอดให้ไปแปดเก้ามาแปดหกนะคะแต่ว่าแปดหกมาในตารางตัวเด่นนะคะ อ่ะแปดหกก็มาในตารางตัวเด่นก็ มาล่างของหกตัวแล้วก็บนนะคะไปกันต่อเนาะกับแนวทาง ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสองนะคะ อ่ะมาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเลยเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่สี่อ่ะเด่นไปที่ศูนย์ สี่ หก นะคะ สาม แปด สองเด่นสุดในตารางนะคะแอดให้เด่นไปที่สี่แล้วก็ศูนย์นะคะเด่นไปที่สี่แล้วก็ศูนย์สำหรับเด่นสี่นั้นแอดให้ไปที่สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปดนะคะส่วนเด่นศูนย์แอดให้ไปที่ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปดนะคะตามต่อกันที่ชุดกันเนาะ ชอบค่อยตามนะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะชุดกันแอดให้ไปที่ แปดหก อ่ะมาแล้วมาอีกได้นะคะ แปดสอง สองสอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เก้าสี่นะคะอ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นกันสำหรับเด่นสี่เด่นศูนย์นะคะ เด่นสี่นะคะแอดเน้นไปที่ สี่ศูนย์นะคะ สี่แปด ส่วนเด่นศูนย์แอดเน้นไปที่ศูนย์สองนะคะ แล้วก็ศูนย์แปดชุดกันเนาะชุดกันนะคะหกแปดแปดหกแล้วก็แปดสองนะคะแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกัน สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ